ใครว่านาฬิกาทำจากหินไม่ได้ เรือนนี้ครับ TISSOT RockWatch Limited เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนทั่วโลกครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Watch is it กับผมหนุ่ยเป็นเยี่ยมครับ วันนี้มีนาฬิกาแปลกๆ ใหม่ๆ มารีวิวแบบ unbox ให้กับเพื่อนๆชมอีกเช่นเคยครับ วันนี้เป็นนาฬิกาที่แฟนๆ Tissot น่าจะต้องชื่นชอบครับกับ Rock Watch เรือนนี้ครับ นาฬิกามาอยู่ตรงหน้าแล้ว ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นนาฬิกาที่ทำเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนทั่วโลก แล้วก็มีขายในเมืองไทยจำนวนน้อยมากๆ เข้าใจว่าตอนนี้ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้อาจจะหมดแล้ว หรือถ้ายังไม่หมดก็มีขายที่เดียวครับ ที่ Tissot One Bangkok เท่านั้นครับอ่ะมาดูกันนิดนึงแล้วกันว่าเรือนนี้มีอะไรพิเศษบ้าง เดี๋ยวรีวิวไปพร้อมๆกับกล้องบนนะครับ สิ่งแรกที่มาคู่กันก็คือตัวของ Warranty Condition แล้วก็คู่มือต่างๆนะครับ แล้วก็ใบรับประกัน ผ้าเช็ดนาฬิกาอ่ะเอาพวกนี้ย้ายไปก่อนนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะเห็นก็คือว่ารอบนี้เขาใช้โลโก้วินเทจนะ ไม่ได้ใช้โลโก้แบบนี้อย่างเดียวด้วยนะ เพราะว่าบนคู่มือเนี่ยเป็นโลโก้แบบวินเทจของ Tissot อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีแอบอยู่ตรงไหนอีกหรือเปล่านะสำหรับโลโก้นี้ เปิดกล่องออกมาเนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่าเป็นนาฬิกานาฬิกาจากหินจริงๆ เพราะว่าตัวกล่องเนี่ยจะมีการเคลือบผิวนะ ให้ดูเป็นหินแกรนิตนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บของอย่างอื่นลงไปในกล่องก่อนนะ จะได้ไม่เกะกะเปิดก่อนอ่าโอเค นาฬิกาเรือนใหญ่กว่าที่คิดมากๆนะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ทำออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นปั๊บเพราะว่าตามสมัยนิยมนะครับ มันก็ต้องใหญ่ขึ้น ด้านข้างก็มีเขียนไว้นะว่าเป็นนาฬิกา TISSOT RockWatch นะครับ ของแท้จากหินแท้ๆนะ จากจุงฟาวในเทือกเขาแอลป์นะ เดี๋ยวว่ากันฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีด้วย เดี๋ยวมาค่อยๆไปทีละเรื่องแล้วกันว่า เอ๊ะมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่องออกก่อน แล้วก็เอาถาดนาฬิกาเข้ามานะครับ โอเคครับ มาค่อยๆดูกันว่าเรือนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ขออนุญาตแกะออกจากพลาสติกก่อนแล้วกันนะ อย่างแรกเลยที่เราจะรู้สึกได้เลยก็คือมันคือหินจริงๆเลยนะ ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยอยู่ตรงที่ว่าตัวเรือนนี้มีการเจาะขึ้นรูปนะครับ ด้วยระบบ ซี เอ็น ซี นะ หรือเรียกว่าแบบสว่านนะครับ ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนเพียงระดับมิลลิเมตรนะ เรียกว่าละเอียดมากๆ แล้วก็ทำการขึ้นรูป ความพิเศษของเรือนนี้ก็คือว่าใน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนเนี่ยมันจะเป็นหินที่หน้าตาไม่เหมือนกันเลย นั่นแปลว่าใครที่ซื้อไปเนี่ยไม่มีเรือนไหนซ้ำกับเรือนไหนเลย บางเรือนอาจจะเข้ม บางเรือนอาจจะอ่อน บางเรือนอาจจะออกสีเหลืองมากกว่า สีขาวมากกว่า เพราะฉะนั้นทั้ง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนเรียกว่า unique piece ก็ได้ครับ เพราะว่าแต่ละคนก็จะได้เรือนที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง ซึ่ง Rock Watch เนี่ยเคยทำมาแล้วครั้งแรกในปี พัน เก้าร้อยแปดสิบห้า หรือ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีนั่นเองนะครับ ตัวเรือนเนี่ยต้องบอกว่ามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็นไซส์ สามสิบแปด มิลนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเล็กกว่านี้ แล้วก็ตัวเข็มครับ ของเดิมก็จะมี สอง สีครับ รอบนี้เนี่ยสีเดียวเลยนะ เป็น monotone เลยนะครับ ก็จะมีโลโก้ Tissot หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม อยู่บริเวณ สิบสอง นาฬิกาครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขียนว่า Swiss Made นะครับ แล้วก็ขาเนี่ยเป็นลักษณะพิเศษนะ เพราะว่า lug เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือยื่นออกมาแล้วก็เป็นตัว T อ่า มาดูกันนิดนึงแล้วกันว่าตัวเรือนเป็นยังไง ตัวเรือนทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นนาฬิกาที่เป็นหินนะครับ แล้วก็แปะคริสตัล sapphire แบบโดมนะครับ ด้านบน ส่วนด้านหลังเนี่ยครับ ก็คือเครื่องนั่นเองนะ ตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่บน stainless steel ครับ แล้วก็เป็นเครื่อง Quartz อี ที เอ เอ่อ ทำงานด้วยระบบใส่ถ่านนะครับ แล้วก็มีการ engrave ไว้ด้วยว่ามีทั้งหมดกี่เรือน ซึ่งตัวนี้จะเป็น limited นะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวให้ดูกันทีละเรื่องแล้วกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับรุ่นนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะงงว่า อ้าว แล้วถ้านาฬิกาเป็นแบบนี้เนี่ย มันจะเปลี่ยนถ่านหรือว่าจะดูแลรักษายากไหม เพราะว่าตัวกระจกเนี่ยมันติดไปกับตัวเรือนเลย ไม่รู้ว่ามันจะแกะเข็มหรือว่าดูแลรักษายังไงก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันเป็นนาฬิกาควอตซ์เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาเนี่ยค่อนข้างง่าย ก็คือเปลี่ยนถ่านทุกๆสองปีครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับในการดูแล แล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าถ่านหมดไม่หมดเนี่ย ตัวเข็มมันจะมีตัว indicator ที่ชื่อว่า อี โอ แอล นะครับในการบอกด้วย ก็คือเวลาที่ถ่านมันใกล้หมดมันจะกระตุกให้เห็นชัดๆนะว่าเฮ้ยถ่านใกล้หมดแล้วนะครับ พอถ่านใกล้หมดเนี่ยก็แค่ไปเปลี่ยนถ่านนั่นเองนะ อ่ะ นั้นมันก็เลยดูแลรักษากันค่อนข้างง่ายครับ แล้วก็มีการ engrave นะครับที่บริเวณของเม็ดมะยมด้วยนะ เป็นตัว T นะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Tissot นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ ก็เขียน Rock Watch อย่างจริงจังสวยงามมากนะครับ แล้วก็มีสกรูทั้งหมด หก ตัวนะครับ ในการยึดฝาหลังเข้าไว้กับตัวเรือน ซึ่งตัวเรือนนี้จะเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนของเครื่องที่อยู่บน stainless steel แล้วก็ส่วนของ เอ่อ เคสนะครับ ที่เป็นหินนะ เพราะฉะนั้นเรือนนี้มันจะต้องทำแล้วก็ติดไปเลยนะ ติดไปเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะรื้อเข็มออกมาได้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าซื้อแบบนี้ก็ต้องดูแลนิดนึงครับว่าทุกๆสองปีเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนถ่านครับ เพื่อจะได้ให้มันเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างเที่ยงตรงแล้วก็ดูแลเครื่องไปอย่างยาวๆนั่นเองครับ มาดูเรื่องของสายนิดนึงครับ สายเนี่ยจะมีความลักษณะที่พิเศษขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ก็คือเรื่องของตัวหนังนะ ถ้าจับเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับอารมณ์คล้ายๆกับกำมะหยี่นะ สีดำควบคู่กันไปด้วย แล้วก็ taper นะ ให้มันเล็กลง มันก็จะดูเรียกว่าเรียวขึ้น เซ็กซี่ขึ้นนะ สำหรับตัวเรือนนะครับ ทำจากหิน ที่เรียกว่าหินแกรนิตครับจากเทือกเขาแอลป์บนภูเขาหรือว่าหุบเขาที่ชื่อว่าจุงฟาวนะครับในสวิตเซอร์แลนด์มาถึงฝาหลังนิดนึงนะครับฝาหลังเนี่ยมีรายละเอียดเขียนไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะขออนุญาตลอกออกก่อนนะจะได้เห็นชัดๆว่ามีอะไรเขียนไว้บ้างนะครับอ่าผมขออุปกรณ์เสริมนิดนึงนะเนื่องจากว่าอายุมากแล้วนะครับขอใช้แว่นขยายนะก็เขียนว่า Genuine Stone from จุงฟาวนะเป็นหินแท้ๆจากเทือกเขาแอลเขาจุงฟาวนั่นเองนะแล้วก็ตัวจุงฟาวเนี่ยมีความสูงถึง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เมตรครับแล้วก็เรือนนี้อย่างที่เล่าไปครับเป็น Limited Edition แล้วก็ Sapphire นั่นเองนะอ่ะส่วนของด้านหน้านะถ้าเกิดว่าจะให้ดูกันแบบชัดๆนะเห็นไหมโอ้ ก็เรียกว่างานเนี่ยไม่แพ้ตัววินเทจเลยนะครับแล้วก็ทำมาได้เรียบร้อยมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวจะลองขึ้นข้อให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าขนาดเรือน สามสิบแปดมิลลิเมตรบนข้อมือ หกจุดสอง เนี่ยเป็นยังไงอ่ะโอเคครับขึ้นข้อเรียบร้อยแล้วนะกับเรือนนี้ครับ TISSOT RockWatch ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหมันดูเหมือน มันให้เอฟเฟกต์อีกแบบหนึ่งเลยนะที่แตกต่างจากตัววินเทจพอสมควรถึงแม้ว่าวินเทจจะใช้ RockWatch เหมือนกันนะแต่เรือนนี้พอมันเป็นสีแบบออกคล้ายๆกับ monotone นะครับไม่ค่อยมีสีสันเนื่องจากว่าตัววินเทจเนี่ยมันจะมีสีสันก็คือที่เข็มด้วยเดี๋ยวขึ้นรูป compare ให้ดูแล้วกันเนาะแต่ว่าพอใส่แบบนี้แล้วรู้สึกเลยครับว่ามันดู luxury ดูเอ่อ quiet luxury สำหรับผมนะเพราะว่ามัน monotone แล้วก็ค่อนข้างสวยมากนะอ่ะเป็นไงครับขนาด สามสิบแปด มิลนะแล้วก็หนาประมาณสัก แปด มิล แปดจุดเจ็ด มิลนะถ้าผมจำไม่ผิดก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ไม่มีเข็มวิเนี่ยทำให้นาฬิกาดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูนิ่งมากยิ่งขึ้นนะเป็นไงครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบหรือว่าชอบรุ่นนี้นะฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับส่วนใครที่กำลังตามหาอยู่ก็ลองไปสอบถามที่ Tissot One Bangkok ดูนะครับว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่าแว่วๆว่าน่าจะเหลืออีกสักเรือนหนึ่งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ที่แน่ๆทั้งหมดมีเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรือนในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบนะครับแล้วฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าชื่นชอบเรือนไหนหรืออยากจะแนะนำให้เราไปรีวิวนาฬิกาเรือนไหนก็เล่ามาหรือว่าคอมเมนต์มาด้านล่างได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งช่อง Crazy Dial และก็ benyiam Channel กลับมาพบกับรายการ Watch is it ได้ใหม่ใน episode หน้าเราจะนำนาฬิกาแปลกๆใหม่ๆมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ